สวัสดีจ้า บัดนี้เป็นภาคต่อเนาะบัดนี้ เฮามาเบิ่งกันเนาะว่าใช้จั่งใด นิ่มนวลก็บ่เคยใช้จักเทื่อ เดี๋ยวสิให้น้องบอกวิธีการใช้
ไปนี่แมงวันวะ
คนนี้เขาพิเศษเด้ เขามีความรู้หลาย หลายกว่านิ่มนวล นิ่มนวลเป็นพี่สาว คนนี้เป็นน้อง แต่ว่าความรู้เขาหลาย เขาแน่นแฟ้นกว่า
Power bank Power bank แปลว่า แบตสำรองจ้า
ใช้จั่งใดบอกแหน่บัดนี้ เอื้อยบ่เคยใช้จักเทื่อ
อันนี้เขาเรียกว่า Type C Type C
ใช้แขน เออ ตัวนี้เป็นสาย
สายที่เขาแถมมาให้เนี่ย สายที่แถมมานี่ เป็น Type A ถ้าแปลบ้านเฮาก็ว่า แปลตามภาษาบ้านเฮาก็คือว่า ตูดมันน้อย Type C นี่ รองรับฟาสต์ชาร์จ เป็นตูดใหญ่
ฟังให้ดี ตูดน้อยตูดใหญ่ <laughs> แต่บ่แม่นตูดไก่กับตูดช้าง
<laughs> Type A กับ Type C อันนี้ยี่ห้อหยังอ่านบ่ออก บ่เป็นหยัง
แต่ความจุฮู้จักหลายอยู่ค่ะ ประมาณ 10,000 มิลลิแอมป์
10,000 มิลลิแอมป์เด้อจ้าเด้อ 10,000 มิลลิแอมป์นี่ เฮาบ่ได้ค่ารีวิวเด้ แค่สิไปรีวิวให้เพิ่น
บ่ได้รีวิวค่ะ เป็นการเรียนรู้ นิ่มนวลก็บ่เคยฮู้จัก เรียนรู้เบิ่งก่อน
อันนี้ 10,000 มิลลิแอมป์ เฮาต้องเบิ่งว่าโทรศัพท์เฮามันจักมิลลิแอมป์เท่าใด มีจักแอมแปร์
จักแอมแปร์ ฮู้แต่ว่า 5 แอมป์กลมพุ้นแหล้ว <laughs> บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักซ้ำโทรศัพท์
ถ้าโทรศัพท์ 5,000 มิลลิแอมป์กะ power bank 10,000 มิลลิแอมป์นี่ก็สิชาร์จได้แค่ประมาณสองรอบ
5,000 โทรศัพท์
สองรอบ
โทรศัพท์
5,000 บ่ เออ
5,000
ได้รอบครึ่ง รอบครึ่ง ได้รอบครึ่ง
เราอยากถามต่อว่ามันแม่นอีหยังรอบหนึ่ง รอบครึ่ง มันแม่นอีหยัง
คำว่ารอบครึ่งอะคือหนึ่งรอบของโทรศัพท์เราที่รองรับแบต ที่มีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ อันนี้มัน 10,000 10,000 บัดนี้ เวลาเฮาเสียบชาร์จ เขาเอิ้นว่า ไฟมันก็สิถ่ายออกในระหว่างที่มัน เว้าง่ายๆ ตามภาษาบ้านเฮา ที่มันแล่นไปแล่นมาน่ะ ที่มันแล่นไปแล่นมาน่ะ มันก็สิถ่ายออกประมาณครึ่งหนึ่ง มันสิบ่เต็ม 10,000 มิลลิแอมป์แท้
มันยังเหลือประมาณว่าโทรศัพท์เฮามี 5,000 รับได้ 5,000 แม่นบ่ แล้วอยู่ในตัวนี้มันสิเหลืออีก 5,000 เพราะว่ามันมี 10,000 มิลลิแอมป์ ถูกบ่ เข้าใจแบบนี้ถูกบ่
10,000 มิลลิแอมป์ก็จริงอยู่ เขาเขียน 10,000 มิลลิแอมป์ แต่ว่าจริงๆ แล้วเขาเรียกว่ามันสิมีระหว่างพลังงานที่ถ่ายโอน ถ่ายโอน ถ่ายโอนแล้วมันก็สิ เว้าง่ายๆ ว่าไฟมันก็สิค้างตามสายตามหยังแหน่ มันสิบ่เต็มหมื่นเต็ม มันสิบ่ได้เต็มหมื่นเต็ม เพราะฉะนั้นถ้าโทรศัพท์เฮา 5,000 มิลลิแอมป์ มันก็สิชาร์จได้ประมาณรอบครึ่ง
ได้รอบหนึ่งเบิดแล้วก็ได้อีกครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้
อันนี้สายเขานี่ อันนี้หูของเขาเวลาอิน เวลาชาร์จเนี่ย อินเนี่ย ใส่ตูดน้อย คือไทป์ A
ใส่ตูดไก่
เออ เวลาเฮาสิไปชาร์จแบตเนาะ ก็เบิ่งทางดีๆ เด้อ
ตูดน้อย
อันนี้คืออินที่เฮาชาร์จจากไฟฟ้า ผ่านหม้อ ดึงนี่ออกดู ผ่านหม้อแบบนี้ เสียบลงไป เสียบให้ถูกทางนะ ดูก่อน ดูก่อน เออ เนี่ย อันนี้คือเสียบชาร์จกับไฟบ้าน ก็ต้องผ่านหม้อตัวนี้ ต้องเสียบชาร์จ
หม้อชาร์จตัวนี้
บัดที่นี่นะ ถอดออก ถ้าเฮาสิใช้กับโทรศัพท์เฮา นี่วางไว้ มันก็มี มันมีเอานี่ เอา 1 เอา 2 นี่ ก็คือ power bank ตัวนี้เนี่ย สามารถที่เสียบชาร์จพร้อมกันสองเครื่องได้ เออ เฮาก็เสียบ เอาตัวเนี่ยเสียบเข้าไป ชึบ โทรศัพท์เฮาเป็นไทป์ C แม่นบ่ เฮาก็เสียบตัวนี้เข้ากับโทรศัพท์ เออ เสียบกับโทรศัพท์นี่ สมมุติเป็นโทรศัพท์ จืดเข้าไปเลยจ้ะ บัดนี้ ไฟ อันนี้รุ่นนี้เพิ่นบ่มีอันไฟปรากฏให้เห็น เฮาก็ไปเบิ่งกับหน้าจอ เออ มากับหน้าจอโทรศัพท์เฮาแค่นั้นเอง
ว่ามัน
ง่ายๆ เออ ว่ามันเข้าบ่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อีหยังจังซี่น่ะจ้ะ
พอฮู้
พอเข้าใจบ่
พอฮู้น้อยๆ <laughs> แต่สิทดสอบด้วยตัวเอง สิลองเบิ่งค่ะ เพราะว่าก็บ่ทันเคยใช้ บอกตรงๆ บ่ทันเคยใช้จักเทื่อ ก็เลยมาปรึกษาน้อง ให้น้องเขาแนะนำ
เฮาต้องมีจ้ะ
บัดทีนี้พอนิ่มนวลฮู้แหน่แล้ว ก็เลยอยากกระจายความรู้สู่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้ใดที่เพิ่นอาจสิบ่ทันฮู้ หรือว่าอาจสิปึกแต่นิ่มนวลก็บ่ฮู้ อันนี้ก็ได้เนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดนึง คำเตือนเด้อจ้ะ เป็นสิ่งที่ต้องเตือนกันอย่างที่สุดเลย ก็คือว่า power bank หรือว่าแบตสำรองนี่ ห้ามตก ห้ามหล่นเด็ดขาด เพราะว่าสารที่อยู่ข้างในเนี่ย สารเว้าง่ายๆ ว่าก้อนแบตก้อนถ่านเนาะ ถ้าตกปุ๊บนะ ถ้าตกปุ๊บจั่งซี้ มันสิมีการกระแทก กระแทกแล้ววงจรภายในอาจสิ
รวน
ถึงแม้ว่ามี มอก. ก็ตาม วงจรภายในก็สิเกิดการช็อตกันได้ เพราะว่าอันนี้เว้าง่ายว่ามันคือหม้อไฟ ต้องเตือนกัน ถ้าตกปุ๊บนะ ถ้ามันมีควันออก ฟืด ควันออกให้เฮาเห็นนี่ ให้เอาแบตเตอรี่ แบตสำรองนี่ไปไว้อยู่ในที่จำกัด ห้ามไปแช่น้ำ มันสิมีความร้อนฟาบขึ้นมาเลยนะ ห้ามเอาไปแช่น้ำเด็ดขาด เพราะว่าสารตัวนี้ที่อยู่ข้างในเนี่ย ห้ามถูกน้ำโดยเด็ดขาด ถ้าถูกน้ำปุ๊บ มันจะเกิดลุกเป็นไฟ เป็นประกายไฟระเบิดบึ้ม
เหมือนกับว่าไอ้ความร้อนกับความเย็นมันปะทะกันแม่นบ่
แม่น
ปะทะกันเกิดความไอ้คล้ายๆ เพิ่นเอิ้น ถ้าไฟฟ้าเอิ้นว่าลัดวงจร
แม่น เพราะว่าสารที่อยู่ข้างในเนี่ย อันนี้ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญเด้อจ้าเด้อ ที่ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นแจ้งเตือนมาทุกคนที่ใช้ power bat เด้อจ้าเด้อ นี่แหละ เพราะว่ามันเป็นหม้อไฟ มันอันตราย แล้วสิบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ของอันนี้จำเป็นสำหรับผู้ที่เดินทางไกลก็แม่น ที่ต้องการใช้แบบเร่งด่วน แล้วสถานที่ที่เฮาไปหรือไปท่องเที่ยว หรือผู้ที่ไปเฮ็ดคลิปวิดีโอจั่งซี้ แล้วบ่มีไฟฟ้าใช้หม่องหั้นแม่นบ่ เฮาจำเป็นต้องพกไปเนี่ย นั่นแหละก็คือ
ประโยชน์หลาย
ต้องประโยชน์หลาย แล้วก็อันตรายก็มีพร้อมกัน จั่งที่บอกคือห้ามตก ต้องดูแลให้ดี ห้ามตก ห้ามตก ถ้าแบตมันมีอาการบวมขึ้นมา ให้มองด้วยตาเปล่าว่า มันเป็นตาใช้บ่ ถ้าบ่เป็นตาใช้อะ เงินแค่ 200-300 หรือ 1,000 กว่าบาทนี่ เปลี่ยนซะ รักษาชีวิตเฮาไว้ รักษาทั้งชีวิตเฮา รักษาทั้งสิ่งแวดล้อมไว้
เพิ่นก็มีฮอดคำดีๆ แนะนำ แล้วก็มีคำเตือนมาพร้อม
อันนี้จากผู้เชี่ยวชาญเลยเด้อจ้าเด้อ ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกมา
จ้า
ที่สุดก็คือเวลาเฮาชาร์จห้ามให้ไปโดนน้ำน่ะ อย่าให้ไปโดนฝนโดนหยังเด้อจ้าเด้อ สารที่อยู่ข้างในมันรั่วไหลได้
จ้า
โอเคเนาะ พอเข้าใจเนาะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อน้องเอ้ย นี่ล่ะ เอื้อยบ่ฮู้ แม่นเกิดก่อน แต่ว่าบางทีบางสิ่งเฮาก็บ่ฮู้ก็มีเนาะ เฮาก็ต้องยอมรับในความที่ว่าเฮาบ่ฮู้ เฮาก็มาปรึกษาเขา สำหรับคลิปนี้ก็เทิงสาระ เทิงประโยชน์ เทิงได้ความสนุกสนานเฮฮา ได้ความรู้หลายๆ อย่าง นิ่มนวลก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ขอบคุณน้องหลายๆ เด้อ ที่ให้ความรู้แก่เอื้อย เอื้อยก็เกิดก่อนก็จริง แต่ว่าหน้าเด็กกว่า <laughs> จ้า สนุกสนานเฮฮา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้แหน่ แล้วก็มีถ้าหากว่าจั่งใดฮู้อันใดก็คอมเมนต์มาบอกนิ่มนวลแหน่ นิ่มนวลก็เป็นคนที่
แลกเปลี่ยนกันเนาะ แลกเปลี่ยนความรู้กัน
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ